และก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอฝากสปอนเซอร์ผมด้วยนะครับ กับ Over Top Up ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นมาฝากสำหรับชาว Genshin Impact ด้วยนะครับ โปรโมชั่นแรกเติมแบบ ไอ ดี Pass จะเติมเพชร เติม Battle Pass หรือรายวันได้หมดเลยนะครับ ราคาถูกมากๆ และโปรโมชั่นที่สองนะครับ ใช้ ยู ดี ในการเติม ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากใครสนใจก็สามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจ Over Top Up เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิป
เริ่มเลยเอาว่ะ สิบตอนแรกฮะ โอ้ มายังไงครับพ่อหนุ่มคนนี้ สิบที่สองฮะ โอ้โหยังไม่ม่วงอีก อ่าได้มาสองอันนะฟาโบเนียสกับสกิฟิเชียล สิบที่สามฮะ เอาละทองแล้วไหม ทองแล้วไหม นางงีเปิดมาเท่าไหร่แล้วพี่ไม่ได้เช็คเมื่อกี้ ม่วงแล้วยังไม่ทอง ได้ดาบรีสกิลสักทีเอ้ายังไม่ได้เหรอ เออหือแทงส่วนตู้หรือเปล่าไม่น่าใช่ ให้ตายเถอะ ดาบยืดได้วะ นางงี้ดาบยืดได้วะ เปิดต่อได้เหรอ เอาวะ ของจริงวะ อ่ะเปิดต่อไปต่อไปต่อ มีรออยู่แล้วเอาวะ ซอไปเราไม่ออกเลยรีสกิลจริงดิ ตอนนี้ออกมา ได้เก้าเล่มแล้วมั้งดาบอะ เอาวะสิบที่สองฮะ ยังไม่โผล่สิบที่สองฮะ โอ้โหเป็นอะไรกับไอ้นี่ปะเนี่ย เดอะเบลนี่เห็นแบบบ่อยมาก อยู่นะ อ่า คือหน้าตู้มันมีของแบบน่าสนใจเยอะนะ สิบที่สามอะ เดอะเบลอีกไหมเนี่ย เอาว่ะซายุกับหอกมานะฮะ สิบที่สี่ อืม เหมือนจะทองแต่ไม่ทองว่ะสิบที่สี่ ต่อไปสิบที่ห้าใช่ไหม สิบที่ห้า นางงี้ อ่ายังก่อน ยังกว่านางงี้ ไม่โผล่สิบที่ห้าแล้วนะ เฮีย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่สิบที่ห้านะนางเอกจะให้กดถึงเท่าไหร่อ่ะ ถึงหมดเลยเหรอ ต้องถามก่อนเลย นี่สิบที่ห้านะมาห้าสิบแล้วเนี่ยห้าสิบโลแล้วไม่โผล่เลย กว่าจะออกดาบอือหือ ไม่ขาดศรัทธาสิบที่หกฮะ โอ้โหยังว่ะ โอ้โหของมายับยับเลยว่ะสิบที่หกนะฮะ ต่อไปสิบที่เจ็ดนะนี่เจ็ดสิบโลนะมันควรจะทองในโลนี้ มันควรจะทอง อ่าเป็นไปดังที่เราศึกษามาดีฮะ เมื่อกี้เห็นเป็นดาบนะเมื่อกี้เห็นด้ามดาบปะเมื่อกี้พี่เห็นนะ นี่ไงพี่เห็นด้ามดาบพี่บอกแล้วอีกสักเล่มไหมล่ะ โอ้ทองอันเดียวอะ skill ได้มาสอง อย่างน้อยก็น่าจะหาตัวใช้ได้แล้วก็ ดาบมิด นี่ดาบมิดเลยเย่ เปิดเฉินเลย ฮะ เฉินเธอต่อเหรอ อ่ะเฉินเธอต่อ เอาหมดเลยใช่ไหม ไปนะ เอาว่ะ <laughs> พี่เปิดตู้ไหนนะ เดอะเบลมาไงก่อน น่าเฉินนี่ <laughs> ทำไมเปิดเฉินแต่แบบเดอะเบลตามหลอกหลอน สิบที่สอง โอ้โหมิกะมาว่ะ เอาเรื่องอยู่นะ สิบที่สาม อือหือ เอ๊ะมิกะออกง่ายจังวะ ปกติหน้าตู้มันออกยากนะสี่ดาวอะ ทำบุญด้วยอะไรเนี่ย สิบที่สี่โอ้โห โอ้ย <laughs> รัดมาไงเนี่ย วันนี้เก็บไว้อันนี้คือดองไว้เผื่อเลยใช่ไหมเนี่ย มันขาดเท่าไหร่วะเนี่ยนะ มีห้า แปดร้อย เอาให้หมดเลยโอ้โห เอ้า ทองซะงั้น อันนี้มีการันตีป่ะนะ เอ้ามีการันตีแน่เลยอ่ะทรงเนี้ยใช่ไหม แถมได้ได้อีกตัวนึงแล้วกัน เอ้า เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวนะขอเช็คประวัตินิดนึงได้ไหม ห้าสิบ หือ เดี๋ยวนะ สิบสองบวกอีกประมาณสิบสองไม่มีการันตีเมื่อกี้เปิดประมาณอีกห้าสิบประมาณหกสิบสองโลอ่ะไม่มีจ้านี่ต่อจากนาฮิดะเชี่ยได้หมดเลยอ่ะ <laughs> ได้หมดเลยต้องใช้คำว่าวันนี้นางหงิได้ทุกตัวเลยได้เฉิน ได้หอกได้ทุกอย่างที่มี ที่เขาเราได้ดาบมาหนึ่งอันเอ๊ะทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไปตรงไหนกันนะทำไมได้ของดีกันจังเลยอ่ะ
情報うん。どうやらまた新たな変数が現れた。
เอ๊ะใช่ไหมเนี่ย เรามีสามสิบมันจะได้เจ็ดสิบห้า อ่ะงั้นเราสิบเราสิบที่นี่ก่อนสิบแรกแล้วกัน ดาบฟาบเนียสอ่ะโอ้ยงั้นตรงนี้ดีกว่า ไปฮะ โรที่เอ่อเท่าไหร่ห้าสิบห้า ขอมิกะได้ไหม อยากได้มิกะ คอนเล่ก็อยากได้ ไม่คอนเล่ก็มิกะเอ้ยมันมีคอนเล่ปะวะ ลืมดูหน้าตู้ สุ่มตรงลานเต้นนิโลนิโล โอ้ไม่เอาไดโอน่าเรามีแล้วว่า ไอ้ แคนเดตมาไงก่อน เราได้ของดีนะเธอ เอารออะไรล่ะ ที่ไหนว่าดีเราไปหมดฮะเราไม่ใช่สายมูแต่เราไปทุกที่ <laughs> เราเราไม่ใช่สายมูแต่เราไปทุกที่ เพราะเราไม่มีที่ประจำตอนนี้ กำลังตามหาเหมือนกันที่ประจำ ซึ่งไม่มีตอนนี้ วงแขน
どの目が出る？
หมับเข้าให้ โอ้โห หกสิบห้า ขอมิกะหน่อยแล้วกันมิกะมิกะ ได้ดาบกับเชนเธอนะอุ้ยดีจังงั้นก็ต้องเอานีรูเต้นบวงสรวงก่อนไม่มีนีรูดิ เย้ ได้แล้วมิกะ ในที่สุดนะเอ้า double มิกะว่ะ <laughs> ได้ ซี หนึ่งได้ไงก่อน เอาว่ะ อันนี้เป็นเจ็ดสิบห้านะฮะเจ็ดสิบห้านะฮะ นับสามฮะ หนึ่ง สองสาม มาแล้วลุ้นกันนะตรงเลยหรือหลุดตรงหรือหลุด ตรงหรือหลุด ตรงหรือหลุด yes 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 โอ้ขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณมีนะ เฮ้ยศักดิ์สิทธิ์จริง ศักดิ์สิทธิ์จริง
悪くない芽が出たわ。今日もしっかりサボりましょう。
เนี่ยลานตรงเนี้ยลานระบำนีรูเนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริง
調子が良くなったから仕事を一気に終わらせるわよ。
อ่าเจ็ดสิบห้า เราเตรียมมาอีกสามสิบบาทเราเปิดไปสี่สิบห้าเปิดอีกกดอีกสามสิบโล
属世に帰着するなど高望みな。
ประมาณเจ็ดสิบสามใช่ใช่ใช่
我は自然と共に。
ある方が落ち着く。
ที่ไหนนะ ลานระบำนีโลอ่ะ ได้แล้ว ไม่หลุดแน่นอน มันมีตัวบัมเบเล่ อุ้ยได้ดาบใหญ่มาอีกอันหนึ่ง สวย